มา ไหนวะตะเนบ มันบ่เจ้าอ่ะ
โอ้สุดสามตัว
โอ้
เดียวได้สามตัว
หอยเป็นห่วงเลยวัดนี่พี่น้อง
คักเถอะวะ
ปลาสลิด
มัน
โอ้
เอ้ยสามตัว แน่นอนแท้ สามตัวพี่
โอ้หาอยู่หากินพี่น้อง
โอ้ย แซ่บเด้อไปย่าง
หนีโควิดมาหาปลา
มื้อนี้เสียว50ตัวครับ
โอ้
ประมาณได้40ตัว
โอนซาเล้ง หนีโควิดหาปูหาปลากินบนตายแล้ววะ
บ่แล้ว บ่ตาย
กินปลาซ้ำนี่แหละพี่น้องเลย หาอยู่หากินคือเก่า
ไป โอ้
โอ้แทงมือเด้อ
ย แทงมือ แทงมือแม่
ปดดีๆมันตายก่อน
ตายฉัน
โอ้ยหัวล้านกระเลื่อม
เอ้ย
นั่นกูได้ยิ่งแล้ว
ยิ่งแล้ว
มาหาปลาทงหน้า
ไปยิ่งหนีไล่หนี อ้าว
พี่น้องเอ้ย
เออ
แหนบมันเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
ว่านว่าไรน้ำมู เอา
บ่ได้พ่อโต
ว่าแต่แหนบ
ได้สองตัว
ต้องโตบ่ โอ้ปลาใหญ่ขนาดเลย ปลากระเดิดพี่น้อง
ปลาสลิดน้อย
สลิดน้อยสิ
น้อย เอาไปใส่
เนี่ยหากินปลาหน่อยนะพี่น้องเอ้ยกินไหนเถอะปลาใหญ่
เสียเงิน
เออกระดูกมันใหญ่กินยาก เห็นวะ
สองเดี๋ยวสองนี่
โอ้
ผ่านสองผ่านสามเลยปะทู
บอกไอ้กุ้งเอาอันนี้ออก
ปลายังตะแนบ
ไปเดินที่เรา
ว่า
ก็ดีวะ
ปลาสลิดนะ
หลายแต้มแล้วหลายแต้มแล้วมื้อนี่หลายแต้มแล้ว
โอ้ใส่เบิ้งฟังเบิ้ง ฮะ
ปลาสลิด
สวิตแล้วแกะง่ายก็คือปลาเข็งแกะยาก
ว่าสลิด
แหมหาเส้นเห็นบ่รุ่นนี้
คือหาเส้นคือไง
ใส่หลังนี่
สอง
เอาไปหาเส้นหรือว่าถือวะ
โอ้เจ้ามีฝีมือเนาะ
เจ้าว่ากินเราเนาะ กินเรา
ว้ายกุ้งไปซื้อเราให้ซักเร็ว เอาเงินมาเอาติ
ยี่ห้อยัง ติดดีแต่
ผมเดือดกันใส่
โอ้หอมนะวะ
ตั้งอยู่เขา
แจ่วขมด้วยเนี่ย
เดี๋ยวมันเดือดร้อน
แสงของไผ่วะ ของไฟวะ
ค่อย
โอ้ยยังอยู่ดิยังหลายอยู่ดิ
คุยอารมณ์หนักลูกหลาน
ได้แล้วยัง
เด็กก็แบบการเข้ากันที่นี้
บัวบัวยัง
ใส่น้ำนะ
หั่นใส่น้ำ กลัวนะจักหน่อยนะ ยังเนี่ย
<laughs> ลิ้นครับลิ้น
กินแต่แนวเก่าแนวใหม่บ่กินนะ
เออ คุยแนวสิกินน่ะนะหาแต่แนวกินเนี่ยนี่นะ โอ้เหลืองงามแต่ว่า
โอ้ย
สุกแล้วสุกแล้ว ผู้ใดมาก็บ่มื้อนี่
หมอ
โอ้บ่แม่นบ่ หมูนี่
ไปอีกรอบ
อืม
งามบ่
ย่างดินพี่น้อง
ผมเห็น
หาแต่แนวกิน
แย่แล้วผมไม่ยากแล้ว
เวียกงานการบ่สร้างหาแนวกินอย่างเดียว
ที่สั่งได้เขาปิดบริษัทนะ
โควิดเฮ็ดเส้นพี่น้อง พ่อโตนมึงเด้ไม่เสียบดากกันมึง
ย่างกินคือลิ้นหมูนี่
เนาะ
แล้วหั่นแล้ว
งานตะแนบว่าหั่นเลยว่าสุกแล้ว เอาไปย่างสุดท้ายปลา
ใส่เกลือแล้ววะ
มันสุกเร็วนะ
ใส่แล้ว
ปลาพี่น้องเอ้ย
ย่างก็ได้
ปลามันสุกแล้ว
ย่างก็ได้ไหม
ปลาหามาเว้น
บอกจะใส่เกลือยัง
ใส่แล้ว ใส่หลาย
เกลือใส่ที่หลังก็ได้ตัว
บ่เข้มเจ้าก็ไอ้โอ้ยคำเขาจิ้มเอา
บ่ข่อย บ่อันนั้น ปลา
โอ้ เหลื่อมหัว ไอ้งวกว่าแก่กว่ากระตื้นแล้วเนาะ พระเอกนางเอกเว้ยนางเอกมาไป
ไปใส่
ฮะ
นางเอกหายเหรอ
นางเอกหายบ่มาเลยนางเอก
นางเอกบ่มานางเอกมื้อนี่
โควิดกิน
การโควิดแห้งบ่มาเลยนางเอก
โอ้ย
ยังบ่เห็นมาเลย
จะคว่ำตายมันแท้ที่
โอ้พี่น้องเอ้ยหาปลาได้หมูพร้อมได้ดินหมู
เพิ่น
โตแลนนี้เหลือแต่ดิน
ไอ้โม่เดี๋ยวไปเล่นกับขาสิ
เออขายทั้งไหนล่ะคุณ
อีกโตหนึงแล่นหนี
ตัวมันแล่นนี่เดี๋ยวไปเล่นกับขา
มัจฉาอมหมู เนี่ยมัจฉาล้อมเห็นไหม
ว่ามันตายเด้อหมู
เมนูนี้ครับมัจฉาอมหมู
โอ้งามพี่น้องเลยเหลืองน้ำตั้ม เป็นน้ำตกพี่น้อง
เฮ้ย สับหลาบอยู่บ่เนี่ยไปนั่งเนาะ
จะบอกมาต้มบ่
สวิง สวิงไปนั่ไปชอดลงไอ้ไปทุ่งหน้าอยู่
เดี๋ยวเราแกนมาต้มก็ได้
เออแม่นได้ยังจง
ฮะ
ถ่ากันมาไว้ได้นี่เนาะ
อืม
ซอยกันย่อขึ้นไปเอา
เดี๋ยวเราเองเดี๋ยวมา
ทีมงานพี่น้องหาอยู่หากิน หาแต่แนวกิน
ไอ้ไหม ไอ้นั่นเมื่อนี้มือผมก็ไปมันก็ได้มันตกลงให้เบิ่ง
มีแต่คนรวยๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งรถเด้อพุ่นน่ะจอดสาบลาบอยู่
ไอ้ความตานี่แม่
เนี่ย รวยซ้ำไหนแต่แนบเว้ยพระเอกเงินล้านทั้งนั้นน่ะ เออพุ่นน่ะรถจอดสาบลาบอยู่
รถไถอ่ะ
โอ้จากรถไฟหรอก
กระเทียมหัวหอมมีเลย
พอต่อจับ
มันจากจุดนี้
ทุกบอก
โอ้
เทียมใหม่
ปลาต้องบุกไฟแดงให้ได้
ไปรอด
ใส่รถ
ปั่นพวกเขาเกี๊ยวมันแบบตำกันนะ
แต่หัว
แต่ว่ามันถึงมันก็บ่เป็นหยัง
เดี๋ยว ไอ้จงเดี๋ยวเขาต้อง
ร้าน20ก็มี
ที่ร้านผม
เออ โอ้ เป็นอย่างนอกบ้านนี้นอกนี่เนาะต้มบ่
ต้มกุ้ง
อ้าวสิต้มมาดิ
ต้มกุ้งครับโอ้ยมันห่อนมันเทเลย้
โอ เขาท่าบ้านนี่เอา นั่น
ของแท้ของแท้
ของแท้เลยขั้วนี่
ต้มกุ้งนะ
ไปกันไปกันนะหาให้
นี่
ได้แล้วหาดอกบอกได้แล้วเออ
กุ้งกระดูก
มันมีบ่เห็นแต่ใครเอาไปแล้วบ่เห็นจัง ใจ ตั้งหากอันนี้ตั้งหาก
แต่ยิงบะถ่วมเนี่ยกระดูก
เดียว
คือย่านมันรุ่น
ผมประกันสังคมที่ว่าจะเอาให้ไปก่อน คือความที่ปีว่าจะไปใส่ได้ว่า บัตรที่เขามาใส่ก่อนนะที่ว่ารอต้องมาถูกมาเลย
รู้ว่า ย่างน้ำตกพี่น้องเลย เอง
ขอหรือว่าบ่ได้ขอทานกันบ่
เนี่ย มันปีนะ
มันมาใส่ก่อน
เป็นน้ำตกพี่น้อง
ถามว่าสุดอยู่แล้ว
ลิ้น
แต่รอบว่าคือว่ามาใส่แล้วว่ามาเก็บดอกเบี้ยเงินเขาเองเป็นดอกเบี้ยเขาเองพ่อ
เออ
แล้วเขาก็บอกว่ากัน
พวกบ้านพี่น้องเอ้ย
เหมือน
เออจะเหยียบยังหรอกลง
แม่นหมู หมู
กันนะตอนนี้
แซ่บบ่
ลองชิมมันกันนะ
แซ่บบ่
ครับ
แซ่บเลย
หนูเฮ็ดตอน
ตัวพี่ของคนแล้วว่าเป็นยังไงเฉยๆไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องแข่งขัน
ขออนุญาตพริกนะครับ เดี๋ยวค่อยเติม ล้างเดี๋ยวมันหล่นขวด
แซ่บที่หนักเนี่ย รสน้ำเลย
โอ้ข่อยเรือหัวเจ้า
ใส่หัว
สุกแล้วมั้งโอ้ใหม่ละซักคุณน่ะมึงแน่
โจพูดติดเต้หน่อยเดียว
ยางแห้งกระดูกหมูเนาะ
เรานะ
น้ำตกพี่น้องน้ำตก
หมอเทศเขาเรียก
ตกดิน
ผมคิดว่าผมว่าสีเลี้ยงได้คิดว่าสีเลี้ยงได้แค่
แต่เนี่ยเก็บไฟ
บ้านทุกสีนะ
กบกับมีกบ
ฮะ
สนุกอยู่
บ้านเขาเลี้ยงสุดยอดเลยผมไม่เจอ
สดทั้งหมู่บ้านเลยวันนี้
เดี๋ยว แต่ว่าเนี่ยของท่านเปื่อยนะครับ
เดี๋ยวมันก็สิบหกโลสิ
วันเล็กซิพริกทอดตรงนี้เขาใส่พริกขั่วนะเช่น
หัวมาตรบาทเนี่ย
แซ่บ
ต้มแซ่บ
เอาถุงพริกมานะ อย่าออกเนาะ เมื่อไหร่ได้ปลาน้องเจ้าขอกินเลยพอได้ได้ปลา
เขาเด้อพี่น้องเอ้ย เขาน้ำกัน กินเขากันแล้ว
เอา เปิดเข้า
ช่วงนั้น
เข้า มันยัง
เหมือนกับคนป่ามันกระโดด
ร้อนอยู่คนมีของนั่งอยู่
ของดี
จะนั่งกันนะ
แก้วนะ
หมูไปหุ่น
ผมตอนนี้กับเมีย เดาเดา เออนี่กับเมียเพื่อนเมียจม ไม่กี่ว่าจมเพิ่งว่าจมนี่แหละ ช่วงหลังนี่แหละว่าจมเลย
กระเดา กระเดา ฮ้อน
<laughs> ไม่ได้คุยกันใน2 วันนี้
ไปอ่ะ
หมูโป๊แตกเนี่ยรถโป๊แตกหรือว่าไม่หมูไปเติมน้ำมันไม่ยังเติมอะไรกินเข้าไปแล้วไปเติมไหนก็ กินหลาย
มามาตักอะไร
เนี่ยว่าจะไปมาหาปลาไปสิปลา วันก็ เนี่ยวันนี้ตัวหาเป็นตัววันก็ไปหาปลาที่โน่นนะ ไปหาปลาสิปลา